สวัสดีค่ะวันนี้ก็เรามาอยู่กันที่อ่าเทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับที่สยามพารากอนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังดูวิธีการทำเอ่อทาโกยากิกันอยู่นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำก็น่ากินมากๆเลย แล้วก็
พาไปดู
อ่าเราพาไปดูกันนะคะ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้กำลังสดๆเลยแล้วดูเขาใส่กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะเขาจะได้อยู่กับ
น่ากินมากเลยแล้วก็ใส่ใส่ปลาหมึกชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะครับแล้วก็กินเสร็จแล้วก็จะใส่ออกมาเป็นกระทงแบบนี้นี่น่ากินมากเลยก็ใครสนใจนะครับก็มาก็มาได้ที่สยามพารากอนเอา
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วคนสุดท้าย
หมดแล้วหมดแล้ววันนี้วันสุดท้ายใครสนใจก็รีบมาได้นะคะโอเคเราก็ขอตัวไปกินทาโกยากิก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ
สี่ชิ้นสี่ชิ้นหนึ่งสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทชิ้นละยี่สิบห้าบาทปลาหมึกชิ้นใหญ่มากเลย